สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึงนะครับ
I understand.
กับ tarulamok นะครับผมวันนี้จะมาอยู่กันในเกม Honkai Star Rail แล้วเราก็จะมารีวิว Pela เนาะเนื่องจากช่วงนี้เขาแจกฟรีในกิจกรรมของEthereum เนาะแล้วก็มัน combo กับจิงหลิวด้วยก็เลยได้รับความนิยมก็เลยคิดว่าจะมารีวิว กันนะครับ Pela เป็นสายลบล้างเนาะแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ skill นะครับก็โจมตีปกตินะครับส่วน skill ต่อสู้เนี่ยจะเป็น Frostbite นะครับ ลบ effect buff 1 effect ของศัตรู1ตัว
I understand.
พร้อมทั้งสร้าง damage น้ำแข็ง ตามเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของ Pela เนาะ skill เนี้ยจะไว้สำหรับลบ buff ศัตรูที่แบบเกิดใหม่ได้ เลือกมีแบบพวกเกาะพวกอะไรเรียกเพื่อน ได้นะครับ ก็จะดีจากการที่เรา ใช้ทำให้การ fight นั้นจบเร็วขึ้นนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ Zone Suppression นะครับ
I understand.
ศัตรูเป้าหมายทุกตัวนะครับ ก็คือทั้ง map นะครับ มีโอกาสพื้นฐาน 100% จะติดสถานะไกล่เกลี่ย พร้อมทั้งสร้าง damage น้ำแข็ง 60% ของ Attack ของ Pela แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ เมื่ออยู่สถานะไกล่เกลี่ย
I understand.
Defense ของศัตรูจะลดลง 30% เป็นเวลา 2 turn นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่ทุกคนแนะนำตอนที่ผมเล่นจิงหลิวว่าให้ใช้ Pela เพื่อจะได้ลด damage ให้จิงหลิวเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ
I understand.
ก็ skill ต่อสู้ ลบ buff ศัตรู ถ้าไม่ตายทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเอง
I understand.
พรสวรรค์นะครับ หลังจากทำการโจมตีแล้วหากศัตรูเป้าหมายติด effect debuff Pela จะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติม 5 หน่วย เอฟเฟกจะเกิดขึ้นครั้งเดียวต่อการโจมตี ก็คือ
I understand.
ถ้า เรา ใช้ debuff อื่น ใส่ศัตรูก่อน เช่น combo กับโซโว ให้ติดช็อตไฟฟ้าอะไรเงี้ย แล้วเราก็ใช้พวก skill ต่อสู้ถ้าไม่ตาย Pela ก็จะได้ พลังงานมาอีก 5 หน่วยนั่นเองนะครับ เทคนิคนะครับ Preemptive Strike นะครับ เมื่อศัตรูโจมตีทันทีแล้วเข้าสู่การต่อสู้จะสุ่มสร้าง damage น้ำแข็ง 80% ของ Attack ของ Pela แก่ศัตรู 1 ตัว พร้อมทั้งมีโอกาสพื้นฐาน 100% ที่จะทำให้Defense ของศัตรูเป้าหมายแต่ละตัวแต่ละตัวเลยนะลดลง
I understand.
20% เป็นเวลา 2 turn อาจจะสุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าบอสมีตัวเดียวอ่ะก็โดนแน่นอน ถ้าบอสมี 3 ตัว อาจจะสุ่ม โดนเนาะ แล้วก็ตัวไหนที่โดนก็คือ Defense จะลดลงอยู่ 20% เหมือนใช้ท่าไม้ตายเลย แต่ถ้าไม่ตาย 30% เพราะฉะนั้นก็คือแบบ ถ้าใช้ Pela เนี่ยเข้า fight จะทำให้ ฝั่งเราตีแรงขึ้น เพราะว่ามันนับจาก defense ไง มันไม่ได้นับจากน้ำแข็งนะ
I understand.
เนี่ยมันนับจาก defense เลย แปลว่าตัวไหนก็ได้นะครับ เป็น ใช้แทน Silver Wolf ในส่วนของการลด defense ได้เลย skill เสริมนะครับ Bash นะครับ สร้าง damage ต่อศัตรูเป้าหมายที่อยู่ภายใต้ effect debuff เพิ่มขึ้น 20%แปลว่าถ้าเกิดเขาเป็นคน debuff เองหรือมีคนอื่น debuff เนี่ย เวลาสร้าง damage น่ะก็จะแรงขึ้น The Secret Strategy นะครับ เมื่อ Pela อยู่ในการต่อสู้ อัตราสร้างสถานะของฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 10%แค่เขาเข้าไปอยู่อะสถานะก็คือเพิ่มขึ้น 10 แหละ ก็หมายถึงคนอื่นด้วย เช่น พวกแซมโป พวกเล่นลม สายฟ้า ไฟ เล่นกับพวกลมสายฟ้าไฟได้ดี เพราะว่าสถานะจะเป็นพวกสร้างสถานะทั้งหมดเนาะ Whip Out นะครับ เมื่อปล่อย skill ต่อสู้และลบ effect buff จะสร้าง damage ในการโจมตีครั้งต่อไปเพิ่มขึ้น 20%เนาะ ทำให้แบบ เพิ่ม damage เข้าไปอีกอะสองอันเนี้ยเพิ่ม damage เข้าไปอีก แต่ว่าตัว Pela เนี่ยมัน damage ไม่ได้แรงไงแต่ว่า skill เสริมอะมันไป damage หมดเลย อีโดเลนเนาะเนี่ย ของผมเปิด2ละ ผมอยากได้สัก2ตัว แต่ว่ามันแจกแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็จะได้แค่3อยากได้สัก4มา E1 ก่อนละกัน E1 Victory Report นะครับ เมื่อศัตรูเป้าหมายถูกกำจัดแล้วเนี่ย Pela จะฟื้นฟูพลังงาน 5 หน่วย E2 นะครับ Adamant Charge นะครับ เมื่อปล่อย skill ต่อสู้และลบ effect buff ความเร็วจะเพิ่มขึ้น 10%เป็นเวลา 2 turn E3 นะครับ เลเวล skill ต่อสู้บวก 2 แล้วก็เลเวลการโจมตีปกติบวก 1 E3 มันจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ นี่ E4 E4 เนี่ยจะทำให้ Pela น่าใช้ มากๆ กับคนอวยสายน้ำแข็งนะครับ Full Analysis นะครับ เมื่อใช้ skill ต่อสู้จะมีโอกาสพื้นฐาน 100% ที่ทำให้ความต้านทานน้ำแข็งของศัตรูเป้าหมาย ลดลง 12%เป็นเวลา 2 turn นะครับ ก็คือพอใช้เสร็จแล้วเนี่ย นอกจาก Pela จะลด defense ให้แล้ว 30%ก็จะลดความต้านทานน้ำแข็งลงด้วย 12% damage ก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ เป็นตัวคูณที่แยกออกมาจาก defense อีกทีหนึ่ง เป็นคนละช่องเนาะ Absolute Jeopardy นะครับ เพิ่มท่าไม้ตายแล้วก็เพิ่มเลเวลพรสวรรค์นะครับ แล้วก็ E6 นะครับ หลังจากการทำโจมตี หากศัตรูเป้าหมายอยู่ภายใต้ effect debuff จะสร้าง damage น้ำแข็งเพิ่มเติม 40% ของ Pela เนาะเขาพยายามที่จะ buff Pela ให้ damage แรงมากๆ แต่ว่า จริงๆแล้วเราเอามาใช้ลด debuff อย่างเดียวแหละ เอามาลด defense ลดน้ำแข็งเนาะ ก็เดี๋ยวมาดู ในส่วนของ Light Cone กันเนาะว่า ของไพเวนเขาแนะนำเป็นอะไร เซตนะครับ ก็แนะนำเป็น 2 เซตเนาะ เซตแรกก็คือเซต ลม เพราะว่าอะไร เซตลมเนี่ยทำให้ เวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ย จะได้ Advance Forward อีก 25% ก็คือเร่ง speed ไป 25%เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเซตคาร์บอยที่พอใส่ครบ 4 ชิ้นแล้วเนี่ย ก็จะเพิ่ม speed อีก 6% นะครับ ส่วนเครื่องประดับเนี่ยแนะนำเป็น ต้านทานนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เซตต้านทานเนี่ย จะทำให้เพื่อนได้ crit damage ทั้งหมด 10% ฟรีๆเลยแล้วแค่เราใส่เซตนี้เนาะ แล้วก็ หรือจะใส่เป็นเซตเลือดก็ได้นะครับ โดยที่เซตเลือดเนี่ย ก็ จะ เพิ่ม Attack ให้เพื่อน 8% นะครับ ก็ชอบเซตไหนก็ใส่เซตนั้นได้เลยนะครับ โดยในส่วนของ stat นะครับเขาใส่เป็น Effect Rate นะครับ Speed HP แล้วก็ Energy Regen นะครับ Effect Hit Rate เนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใส่ถึงประมาณ 67% เนาะแล้วก็ มาหาเป็น stat ต้านทานสถานะให้เกิน 30 เพื่อใส่ Broken Q เพื่อจะได้เพิ่ม damage ให้เพื่อนอีก 10%เนาะ แล้วก็เน้น speed เน้น HP กับ Defense เพื่อไม่ให้ตาย แล้วก็ถ้าจะเล่นสาย damage อ่ะ ต้อง กด E6 ก่อน ค่อยไป build เป็น damage เนาะถ้าเกิดก่อน E6 ก็แนะนำเป็น เซต speed เซต Energy เพื่อที่ว่าจะได้ออกไปเก็บ stat เก็บ point ลบ debuff ศัตรูนะครับ แล้วก็เซตก็พยายามใส่เซตที่มัน buff เพื่อนแบบโดยที่ไม่ต้องหวัง skill อะไรแบบเนี้ย เซตที่แนะนำนะครับเป็น Silver Wolf ทั้ง 2 แบบ แบบ 5 ดาว แบบ 4 ดาวนะ ก็เป็นประจำตัวของ Silver Wolf นะครับ ก็ดีที่สุดเพราะว่าเพิ่ม Hit Rate แล้วก็ เพิ่ม Energy เนาะ แล้วก็ ตัว Pela เนี่ยมีลบ Defense อยู่แล้วทำให้เราได้ Energy ฟรีจากการใช้ light cone นี้นะครับ ในส่วนของ ที่เป็น 4 ดาว ก็จะเพิ่ม Effect Air Rate เหมือนกัน ก็จะทำให้ได้ crit rate ด้วย แล้วก็มี debuff ที่เป็น Ether Code ที่ทำให้โดน damage แรงขึ้น ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวคูณอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวคูณ 3 ตัว คือตัวคูณในส่วนของลบ defense ลบต้านทานน้ำแข็ง แล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้น เห็นไหมเป็นตัวคูณตัวละคูณ เวลาตัวคูณอ่ะมันคนละตัว มันทำให้เวลาเราได้ ผลลัพธ์จากการคูณอ่ะ มันก็เลยจะเยอะขึ้น เพราะว่าตัวคูณอ่ะ มันไม่ได้คูณ รวมกัน เช่น มันจะเป็น 10คูณ10 จากการที่ 10คูณ10 มันคือ 100 ถูกไหม damage ก็จะเพิ่ม 100% แต่ว่าถ้ามันเป็นคูณเดียวกันอ่ะ มันจะ 10% บวก 10% มันก็เป็นแค่ 20% เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ damage ที่ออกมา มันจะแค่ 20% ไม่ใช่ 100% เพราะมันเป็นตัวคูณเดียวกันเนาะ ส่วนสายฟรีนะครับ สามารถใส่ประจำตัวลูก้าได้นะครับ ก็ ลบ defense เพิ่มเข้าไปอีก เนาะ ส่วน Trace นะครับ ก็แนะนำเป็นอัพใส่ ultimate ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยพรสวรรค์ แล้วก็ skill ต่อสู้นะครับ แล้วก็คำแนะนำเนี่ย เนื่องจาก Pela เนี่ยเป็นตัว debuff เนาะ ก็แนะนำให้อัพในส่วนของ Effect Hit Rate แล้วก็ Speed ก่อนอย่างอื่นนะครับ เพื่อให้เธอไป debuff ศัตรูได้ไวที่สุดกว่าคนอื่นในทีม เพื่อให้ทีมทุกคนในทีมตีแรงขึ้นนะครับ ก็ถ้าจะเห็นเนี่ย ก็แทบจะอยู่กับทุกทีมเลยเนาะได้ทั้งเบลดได้ทั้งเสรี ได้ทั้งเจ้ายนต์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเดือนนี้เนี่ย น่าจะ combo กับจิงหลิวรัวๆเลยแหละเนาะ เรามาดูในส่วนของ Pela ในเว็บเกม 8 กันเนาะ เกม 8 นี้ให้ S เลยนะ แล้วของอันนี้ให้เท่าไหร่นะ ให้ S เหมือนกัน E6 เนี่ยกลายเป็น SS ก็คือมันได้ S บวกอะตอน E4 ตอนที่ได้ก่อน E4 เนี่ย ก็ได้ S แล้วเนาะ ก็ เช่นกันนะครับ ก็คือ แนะนำเป็น before the tutorial mission start นะครับ เหมือนกันเลย เป็นแนะนำเป็นส่วนของ ตัว 4 ดาว แต่ว่าแนะนำให้ขัด 5 เพราะว่า 4 ดาวมันน่าจะหาขัด 5 ได้ง่ายกว่าหรือเปล่า เพิ่ม hit rate เนาะแล้วก็ได้ energy นะครับทำให้ใช้ทำให้ได้บ่อยขึ้น ในส่วนของเซตแนะนำเป็น เซตคาร์บอยเพื่อเพิ่ม speed เนาะแล้วก็ แพนนี่น่าจะเป็นเซต hit rate เป็นเซต hit rate นะครับ effect hit rate ถ้าเกิดว่า เพิ่ม damage ของตัวของคนใส่ตามจำนวน hit rate ก็อันนี้เขาใส่มาเพื่อให้ hit rate อ่ะมันเยอะๆไว้ก่อน จะได้ยังไงไงก็คือติด debuff แน่นอน นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของสายฟรีก็แนะนำเป็นลูก้า หรือจะแนะนำเป็นของ ซิลวูอีกใบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันต้องรอ limited กลับมาเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ใบนี้ ใบนี้หาได้จาก ในส่วนของ เป็นน่าจะเป็นกิจกรรมนะ ตาฮันเกมอีเวนต์นะ เป็นกิจกรรมของ Silver Wolf ตอนเปิดเกม ก็ถ้าใครไม่มีก็ใส่ลูก้าเอาละกันนะครับ ในส่วนของ Free to Play ทีมนะครับ Pela ก็ มาช่วย debuff ให้ต้านเหิงกับเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ แล้วก็มีนาตาชาคอย heal นะครับ ก็คือใส่แทน MC ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ MC ก็จะถึกขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าใส่ Pela ก็คือศัตรูก็จะตายเร็ว แต่เราก็จะตายเร็วด้วย แล้วก็ในส่วนของ สายน้ำแข็งนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นกับน้ำแข็งได้เนาะ ก็ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น จิงหลิวได้นะครับ เล่นกับเจอผาดเล่นกับ Pela แล้วก็มีตัวฮิวตัวหนึ่งนะครับ ก็ Event Exclusive นะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็รอSilver Wolf rerun นะครับ หรือว่าใช้ลูก้าไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใคร point เหลือแบบสุ่มกาชาเยอะนะครับ ก็สามารถเปิดของเวลมาเล่นก่อนได้นะ แต่ว่าเวลอ่ะมันหลักๆก็จะได้แค่ stat แหละ ตัวในส่วนของ skill ต่างๆอ่ะมันใช้ยากกว่าของลูก้าเยอะนะครับ ก็ถ้าเป็นเว็บเกม8ก็แนะนำเป็นคาร์บอยเพราะว่าจะได้ speed เนาะ แล้วก็ให้ใส่แพนเนาะแต่จริงๆอ่ะตอนนี้มันมี speed set ละ ก็ให้ Pela ใส่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรีวิว Pela เนาะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม Like กดแชร์ กด Subscribe กัน เพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ